โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Drift21 นะครับผมนะเป็นเกมประมาณว่าคล้ายๆกับ Car Mechanic Simulator ครับเป็นเกมแบบว่าประกอบรถอะไรประมาณนั้นน่ะแต่เกมนี้คอนเซปต์ก็คือแบบว่าเราจะมาประกอบรถ drift นะครับผมเพื่อไป drift นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เกมเพิ่งเปิดตัวมานะครับในราคา 300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะมีรถให้เลือกตอนนี้มีอยู่แค่ 3 คันนะครับ มี Mazda MX-5 มี S15 แล้วก็มี BRZ นะครับผม แต่วันนี้เราจะมาทำรถ S15 นะครับ เอาไป drift กันนะฮะทุกคนนะ นี่ มา CVS S15 ครับ เราจะเอาคันนี้ไป drift กันนะครับ รถที่เราซื้อมานะครับจากร้านค้านะครับ เขาจะเหมือนกับว่าขายมาแต่โครงอะนะฮะทุกคน เนี่ย มันจะไม่มีเครื่องยนต์ให้เรานะครับ แล้วก็ไม่มีเบาะนั่งด้วยนะพวงมาลัยก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าเขาใส่ roll bar มาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ จะประมาณนี้ทุกคน เห็นไหม เฟี้ยวฟ้าวเลยนะ ประตูนี่คือเขาเอาพวกน้ำหนักส่วนเกินออกไปหมดแล้วนะครับ คืออารมณ์ประมาณว่าทำรถมาพร้อมที่จะ drift เลย ให้เราแต่งเพียงแค่เบาะนั่งเบรกมือพวงมาลัยแล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ มีพวก body part นิดหน่อยนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำคันนี้ไป drift กันดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยครับ หัวใจหลักของรถยนต์เลยนะก็คือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในเกมนี้มีให้เลือกอยู่แค่ 2 ชนิดเท่านั้นนะครับ ก็คือ 4 สูบเรียงกับ 6 สูบเรียงนะครับ นี่ถ้าจะเป็นเครื่องแบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้ 6 สูบจะอยู่ที่ 228 แรงม้านะครับผม แล้วก็ 4 สูบจะอยู่ที่ 163 แรงม้า อันนี้คือเครื่องยนต์แบบเขาสำเร็จรูปมาเลยนะ ก็คือยกมาทั้งเครื่องแล้วก็วางได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้รถมันแรงแล้วก็ดีกว่านี้ เราจะต้องประกอบขึ้นมาเองทีละชิ้นนะครับ ซึ่งเกมนี้บอกได้เลยว่าประกอบง่ายสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์เลยนะครับ ก็สามารถเล่นได้สบายๆนะครับผมเอาละอันดับแรกเดี๋ยวผมไปเอาเสื้อสูบมาก่อน ผมจะไปซื้อเสื้อสูบของเครื่องยนต์ 6 สูบมานะครับ นี่ก็คือเจ้า Engine Block ตัวนี้นั่นเองนะครับ มาซื้อไว้แล้วก็ เอามาวางไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ของเครื่องยนต์ก็คือเสื้อสูบนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมาหมุนทำข้างล่างกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ข้อเหวี่ยงก่อนนะฮะ พี่ผมไม่รู้เครื่องยนต์เลยทำไงดีพี่กด E ครับถ้ากด E ขึ้นมาปุ๊บ มันจะบอกเลยว่าอะไรที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับผมนะฮะ missing part นะฮะอ่ะเรามาใส่ข้อเหวี่ยงกันก่อน ข้อเหวี่ยงมีให้เลือก 2 อันนะครับผม มีแบบธรรมดากับแบบ ของแต่งนะ เราใส่ของแต่งไปเลยนะครับ เพื่อความแรง แล้วก็สมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับผม เนี่ยอะไรที่มันแดงๆนี่คือเรายังไม่ได้ใส่นะทุกคน แค่เอาเมาส์ไปชี้เท่านั้นเองนะครับ โอเค ใส่ตัวยึดไปครับผม สบายๆ บอกแล้วว่าคนที่แบบว่าไม่ได้มีความรู้อะไรก็เล่นได้นะทุกคนนะ ต่อไปใส่ลูกสูบต่อครับผม ลูกสูบเราก็จะใส่ลูกสูบแต่งนะครับทุกคน เพื่อความแรงของเครื่องยนต์เราเนี่ย ปึ๊บปั๊บ นี่ใส่ลูกสูบแต่งไป 6 สูบก็ 6 ลูก ใส่ไปครับ 6 ลูกเนี่ย แล้วก็ใส่ฝาปิดข้างล่างนะครับ ปึ๊บ ไม่ต้องขันน็อตทีละตัวนะ เกมนี้มันเล่นง่ายแบบนี้แหละทุกคน ต่อไปก็มาใส่คลัตช์ต่อนะครับผม เราก็จะใส่แบบคลัตช์แบบเป็นคลัตช์สปอร์ตนะครับ ปึ๊บปั๊บใส่ฝาปิดไปครับ นี่เรียบร้อย ง่ายไหมทุกคน เป็นการประกอบเครื่องยนต์ที่ง่ายมากเลยครับ <laughs> อ่ะ ต่อไปใส่สตาร์เตอร์ครับผม ปึ๊บปั๊บนะฮะ ใส่กรองน้ำมันเครื่องฮะ นี่ ใส่เข้าไป แค่นี้เอง สบายๆนะ <laughs> ช่างอั๋น modify นะ ต่อไปก็ใส่ปั๊มน้ำครับผม โอเค แล้วก็ใส่ไดนาโมฮะ ผมเรียกมันว่าไดนาโมนะ ไอตัวปั่นไฟเนี่ย ชีวิตจริงเขาเรียกว่าอะไรกันก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ใส่ท่อน้ำไปครับ โอเคครับ แล้วก็ power steering มา เนี่ย ไอจุดแดงๆเนี่ย คือเรายังไม่ได้ใส่ครับ แค่เราเอาเมาส์ไปชี้ แล้วก็ให้มันเป็นสีเขียว เราก็สามารถกดใส่ได้เลยนะครับ สบายๆนะทุกคน ต่อไปใส่แคมเกียร์ แคมเกียร์ แคมเกียร์ ผมใส่เป็นของดีๆไปเลยนะครับ นี่ Sport Type 3 นี่ใส่ของดี ใส่ของดี ใส่สายพานแคมเกียร์เข้าไป แล้วก็ใส่ฝาครอบไปนะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้ส่วนนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ใส่ไปเถอะนะ อะไรที่เรายังไม่ได้ใส่แล้วก็ใส่ไปนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่ารถมันขี่ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเกมมันแจ้งเตือนเราเองนะครับ ว่าคุณยังไม่ได้ใส่อันนั้นนะ คุณยังไม่ได้ใส่อันนี้นะ อะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเค ต่อไปก็ใส่เสื้อสูบครับ เสื้อสูบก็ใส่เสื้อสูบแต่งครับผม แน่นอนครับว่าของเรานี่ต้องแต่งทุกอย่างนะครับ นะ ต่อไปก็เพลาลูกเบี้ยวใส่ของแต่งเหมือนกัน แล้วก็ปิดไป ใส่ตัวยึดปิดไปครับ ถ้าเป็นไอ้เกม Car Simulator Mechanic อะไรเนี่ย เหมือนจะต้องขันน็อตทีละตัวนะ แต่เกมนี้คือแบบ รวดเร็วดีนะทุกคน เล่นง่าย เราแค่คลิกแล้วก็เลือกของแล้วก็มาใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องขันน็อตทีละตัวนะทุกคน โอเคครับ ต่อไปก็เอาฝาใส่ครับ ฝาแดงอยู่แล้วทุกคน เพื่อความแรงมันจะต้องแดงไว้ก่อนนะ <laughs> แน่นอนแน่นอน หัวเทียนนะครับ หัวเทียนใส่ของดีๆไปเลยนะครับผม นี่ใส่ของดีๆไปเลยครับ หัวเทียนนะ นี่ แล้วก็ปิดจุกหัวเทียนไป เสร็จแล้ว โอ้โห เป็นไง เป็นการใส่หัวเทียนที่เร็วมากๆครับทุกคน <laughs> ต่อไปมาทางท่อไอเสียกันบ้างนะครับผม ไอเสียนี่ผมจะใช้เป็นท่อไอเสียที่สามารถ ติด ตั้งเทอร์โบได้นะครับผม ก็คือใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะยัดเทอร์โบไม่ได้นะทุกคน ก็ใส่ตัวนี้ไป มันจะได้ยัดเทอร์โบได้นะครับผมเทอร์โบนี่ผมก็ใส่ของดีๆไปเลยครับ turbocharger Type 5นะครับผมนะ ขอใหญ่ๆ ขอแรงๆนะครับ นี่ถามว่าทำไมหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยพี่เทอร์โบมันทำไมมาใส่กับท่อไอเสีย คือท่อไอเสียเนี่ยมันเอาลมมาปั่นเทอร์โบนั่นเองนะทุกคน นี่คือหลักการทำงานนะครับ ของเทอร์โบนะฮะ พอมาปั่นเทอร์โบตรงนี้ปุ๊บไอ้ใบเนี้ยใบฝั่งเนี้ยมันจะดูดอากาศเข้ามาครับ พอดูดอากาศเข้ามาปุ๊บก็มา เข้าเครื่องยนต์เรา มันจะได้แรงขึ้นนั่นเองนะทุกคน มันจะได้ไม่ต้องดูดเองแบบธรรมชาตินะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ wastegate ใส่ wastegate ไป เรียบร้อย ต่อไปก็อะไรอีก เดี๋ยวก่อนนะ มาดูที่ ID ก่อนดีกว่านะครับผม ID นี่เราจะเลือกเป็นเจ้าตัวนี้ นะครับ ถ้าใส่ตัวนี้ไปรู้สึกว่าจะใส่เทอร์โบไม่ได้นะ ใส่ตัวนี้ไป ก็เรียก intake นะครับผม หัวฉีดผมใส่แบบไหนดีวะ แบบสปอร์ตแล้วกัน นี่ใส่หัวฉีดแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอากาศเข้านะทุกคน พวกกรองอากาศตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปใส่ทีหลัง หรือใส่ไปเลยก็ได้นะ ซึ่งเราจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ครับ blow off pipe นะครับผม มันจะเอาไปต่อกับไอ้ intercooler นะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปด้วยครับ blow off valve นะครับผม นะ ต่อจาก intercooler เข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ turbo air filter ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งอากาศเข้า เราก็ใช้กรองอากาศที่แบบดีๆหน่อยนะฮะ ก็ใช้แบบนี้แล้วกัน ใส่เข้าไปครับ ก็เทอร์โบนะฮะ จะดูดอากาศเข้ามา ดูดอากาศภายนอกเข้ามาตรงนี้ ปูดหมุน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  แล้วก็จะมาออกตรงนี้ครับผม ออกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะไปเข้าอินเตอร์ลูกใหม่นะ แล้วก็มาเข้าตรงนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาใส่ในนี้อีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ต่อไปก็ ครบยัง น่าจะครบแล้วนะทุกคนนะ น่าจะครบแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เครื่องยนต์ของเราน่าจะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบดูอีกทีนึงนะฮะ มีจุดแดงๆตรงไหนบ้างนะครับ ไม่มีแล้ว ถ้าไม่มีเราก็เอาเครื่องยนต์ไปวางไว้ใน S15 ได้เลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็ใส่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม ใส่แบบใหญ่ๆไปเลยนะครับ เราชอบอะไรที่มันใหญ่ๆนะครับผม นี่ฝั่งอากาศเข้า ใส่เข้าไป นี่เห็นไหมนี่ ลมมันจะเข้าตรงนี้นะ แล้วก็เทอร์โบก็ปั่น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 มาผ่านอินเตอร์นะครับ แล้วก็มาเข้า intake ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาที่หัวฉีดตรงนี้นะก็ปุ้งตูมแล้วก็ออก นี่ละกันทำงานง่ายๆ ใส่ค้ำแล้วก็หมดละ ไม่มีอะไรละ ต่อไปก็เอารถขึ้นลิฟต์ครับผมนะ เพราะว่ารถที่เราซื้อมาเนี่ย เขาไม่ได้ให้เกียร์มาครับทุกคน <laughs> เราจะต้องมาใส่เกียร์เองนะ นี่ต้องมาใส่เกียร์ เองนะครับสำหรับรถ drift ผมว่าไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมาก ผมว่าใช้เป็น short เกียร์นะครับ เกียร์แบบสั้นๆ ไม่ได้เน้น top speed นะครับผม อ่ะ ต่อไปก็ใส่ท่อครับผม ท่อไอเสียนะฮะ สังเกตว่าไม่มีพักกลางเลยนะ ต่อออกมาแบบถึงข้างหลังได้เลยนะครับ รับรองว่าท่อแม่งดังโคตรๆแน่นอน เสร็จสับครับ ตอนนี้รถเราก็จะสามารถวิ่งได้เลยนะครับ เอ้ยยังก่อน เอาไปขึ้น dyno เหมือนเดิมนะครับ สังเกตว่าเบาะนั่งยังไม่มีเลย <laughs> เบาะนั่งยังไม่มีเลยอ่ะ เอาเบาะสีเขียวแล้วกัน นี่ใส่เบาะสีเขียวครับ หัวเกียร์ก็ขอเป็นหัวเกียร์ธรรมดาแล้วกัน ความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะเนี่ย ต่อไปก็เบรกมือครับ เบรกมือนี่ผมเอาอันสีแดง ต่อไปก็พวงมาลัย พวงมาลัยนี่แบบ อันไหนก็ได้นะ ใส่ไปเถอะนะครับผม นี่เบาะเขียวเบาะเขียว เดี๋ยวเราจะแต่งคันนี้เป็นสีเขียวเลยนะทุกคนนะ เพื่อความสวยงามนะครับ ปิดประตูปิดประตู เดี๋ยวใส่สเกิร์ตก่อน สเกิร์ตมีให้เลือกแค่อันเดียวเหรอ อันเดียวก็ใส่ก็ได้ <laughs> เห็นมันมีอันเดียวเองอะนะ ก็ใส่อันเดียวไปนะครับอุ้ยแต่สเกิร์ตมันทำไมป่องออกมาขนาดนี้วะเนี่ย ถ้าป่องออกมาขนาดนี้แสดงว่า fender นี่ต้องมีล็อกของ Rocket Bunny แน่เลยนะครับ เอ้ยมีจริงๆกว่าทุกคน โอ้ยตีโป่งออกมาครับผม อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยว ตีโป่งครับ ตีโป่ง bumper เราว่าไง bumper ก็มีครับ นี่ใส่เป็นตัวนี้ไปครับ เอ้ยมันพอดีไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องใส่อันนี้เปล่า อ๋อ มันเหมือนกันเหรอ โยนทิ้งไป <laughs> ซื้อมาฟรีเลย โอเคครับ นี่ ใส่ชุดแต่งแบบโป่งๆนะ ใส่โป่งใส่โป่ง เฮ้ย เข้าท่าดีว่ะ เราใส่โป่งข้างเดียวได้ไหม <laughs> ใส่โป่งข้างเดียววิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะฮาดีเนาะ <laughs> นะ น่าจะประมาณนี้แหละ รถเรา เฮ้ย แต่ bumper หน้ามันไม่ค่อยเข้ากับอัน fender นี่เลยว่ะ ต้องใส่อันนี้เปล่า นี่ อย่างนี้สิ มันถึงจะเข้า แต่ข้างหลังอะ ข้างหลังนี่ยังไงเหมือนกันว่ะทุกคนเหมือนกันไม่ได้ต่างอะไรมากมายนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ต่อไปมีอะไรใส่อีก มีสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ใส่อันนี้แล้วกัน นี่ <laughs> ฟิลฟ้าวครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับผม เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วก็เอาไปขึ้นลิฟต์ ต่อไปก็ จริงๆถามว่าเอาไปวิ่งได้เลยไหมก็วิ่งได้เลยนะทุกคนแต่ว่า ถ้าเราใส่ชุดแต่งมาสักขนาดนี้แล้วอะนะถ้าเราใส่ชุดแต่งมาสักขนาดนี้แล้วผมว่าเราแต่งไปให้มันสุดไปเลยดีกว่าครับ นะฮะ แต่งให้มันสุดๆไปเลยนะครับเอาช่วงลงช่วงล่างออกให้หมดนะครับผม แกะออกให้หมด อะไรแกะได้แกะนะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับให้มันซิ่งกว่าเดิมนะ โอเค ถอดโช้ค ถอดดิสเบรกออกครับผม เบรกเดิมนี่ผมว่าไม่เหมาะนะฮะขออนุญาตเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าแต่งมันต้องแต่งให้หมดนะทุกคน เนี่ยผมว่ามันถอดง่ายดีครับ คลิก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 แค่นี้ก็ออกละ เสร็จสับเรียบร้อย ต่อไปก็ล้อหลังครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่ล้อ18นะ รู้สึกว่าล้อ19น่าจะใส่ซูมไม่ได้วะใหญ่เกินเอ้ยใหญ่เกินนะครับ เอาสักล้อ18ปึ๊บปั๊บถอดออกให้หมด โชคเชิก ถอดออก นี่ถอดแล้วก็โยนทิ้งไว้แถวๆนี้แหละ ถอดออกให้หมดครับ นี่ ช่างอั๋นในตำนานนะผม นะ ถอดทุกอย่างแล้วพอกลับมาใส่ไม่ได้ <laughs> เคยไหมแบบ แบบแต่งรถตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนนี่ ผมขับโนวานี่ผมชอบรื้อรถนะ มอไซค์อะรื้อมาหมดเลยแล้วพอประกอบกลับปุ๊บเอ้า <laughs> น็อตไม่เหลือ <laughs> น็อตมันเหลือได้ยังไง งงเลยครับงงกับตัวเองเลย <laughs> สรุปก็ไม่พ้นที่ร้านอยู่ดีนะต้องเอาไปให้ที่ร้านทำอยู่ดีนะครับ นะ <laughs> โอเคครับผมเราก็ถอดช่วงล่างออกหมดแล้วนะครับตอนนี้กลายเป็นรถไอรอนแมนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่เป็นไงเราจะใส่ของแต่งไงทุกคนนะ เราจะใส่ของแต่งใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำล้อหน้าก่อนดีกว่า อ่ะล้อหน้า ตรงนี้ control arm นะครับเราจะใส่ของแต่งครับผม นี่ซื้อมาแล้วเรียบร้อย เป็นคนที่ชอบเตรียมพร้อมอยู่แล้วเนี่ย ใส่ของสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับเดี๋ยวใส่โช้คก่อน ใส่โช้คสปอร์ตไป นี่แล้วก็ Steering Rod ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะครับ ใส่ wheel hub อ่ะแล้วก็ตัวยึดตัวนี้เราใส่เป็น 300 มิลลิเมตร แล้วก็ จานเบรกครับจานเบรกนี่มีให้เลือกหลายแบบเหมือนกันนะมีแบบเป็นเจาะรูมีแบบเป็นขีดแบบนี้นะผมเอาแบบลูกผสมดีกว่ามันจะระบายอากาศได้ดีกว่านะครับ ต่อไปก็คาลิเปอร์เราใส่เป็น6 pot เพื่อเบรกที่ดีของเรานะครับใส่6 pot ไปเลยนะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วประมาณนี้ล้อนี้เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ที่หลังนะครับเพราะว่าล้อเนี่ยเราซื้อมาแล้วเราต้องเอามาใส่เครื่องก่อนนะครับ เอายางมาใส่ล้อแล้วก็เอาล้อไปถ่วง ตะกั่วอีกทีนึงนะครับแล้วค่อยมาใส่นะฮะ ต่อไปก็ฝั่งนี้ นี่ใส่ของดีใส่ของดี เนี่ยผมว่ามันเล่นง่ายดีนะเกมนี้ เล่นง่ายมากอ่ะทุกคน คือเอาจริงๆอ่ะคนที่แบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์หรือว่าอะไรเงี้ย ก็เล่นได้สบายๆครับ หรือว่ารู้มานิดหน่อย ก็สามารถเล่นได้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรยากมากมายเลยอันสีแดงก็คือว่าเรายังไม่ได้ ใส่นั่นเองนะครับ คือมันจะไม่ให้เราเอาไปขับอยู่แล้วถ้าเกิดว่ารถเรามันยังทำไม่เสร็จนะมันก็จะขึ้นมาบอกเลยว่าคุณยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ อ่ะใส่โช้ค ปึ๊บปั๊บ ใส่ฮับไปครับ นี่ระบบช่วงล่าง เดี๋ยวใส่ฝั่งนี้ด้วย ปึ๊บ ดิสเบรกครับผมมี single pot กับ twin pot นะครับใส่ twin pot ไป แล้วก็ฝั่งนี้ก็ เป็น6 pot อีกอันนึง ดิสเบรกเป็นลูกผสม เสร็จแล้วต่อไปก็มาทำฝั่งนี้ต่อครับผม เป็นไง ชีวิตจริงนี้ไม่ได้ทำอะไรเร็วขนาดนี้นะ ต้องมานั่งไขน็อตทีละตัวนะครับแต่เกมนี้ก็ตอบโจทย์ดีนะทุกคนเป็นเกมที่แบบ เล่นง่ายดีอ่ะ คือไม่ใช่เกม simulator ที่แบบว่าต้องมาขันน็อตทีละตัวไง เอ้ยเดี๋ยวก่อน อ้าวเรียบร้อยโยนทิ้งไป เมื่อกี้ผมใส่ ข้างนู้น300ครับข้างนี้มาใส่260ไม่ได้ครับมันไม่เท่ากันนะโยนทิ้งไปก่อน นี่ใส่300ใส่300มิล ไม่งั้นมันจะแจ้งเตือนเราว่า คุณแต่งรถยังไงของคุณเนี่ย คุณใส่ไปเท่ากันนะ <laughs> มันจะขึ้นมาอย่างนั้นจริงๆครับทุกคน แล้วมันก็จะไม่ให้เราไปวิ่งเนี่ยทุกคนนะ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วครับผม ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาซื้อล้อนะครับ กับยางมาใส่กันนะครับ ล้อเนี่ยผมคิดว่านะ ไปดูที่ล้อก่อน ล้อผมคิดว่าเอาลายไหนดีวะ ใส่ Rocket Bunny ก็เอาแบบนี้ดีกว่า MT Fiji Rim ล้ออะไรวะ ล้ออะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าขอบ 18 นะผม นี่ เอาล้อนี้แหละ ชอบ โอเคครับ ต่อไปก็ซื้อยางครับผม ยางนี่มันมี Type 2 Type 3 อะไรด้วยวะ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่อง Type เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยคือเราใส่ 18 นะครับผม 265 เหรอ 265 มัน ผมว่า 245 กำลังดีครับ 235 ก็ได้นะล้อหน้าผมใส่เป็น 235 40 R18 Type 7 นะครับผม อันนี้คือยางคู่หน้านะครับ ยางคู่หลังก็ใส่สัก 245 หรือไม่ก็ 255 ไป 265 อ๋อ นี่มีเป็น 265 นะครับ ผมใส่เป็น 265 ถ้าเป็น 265 R18 มันเป็น 35 อ่ะ ใส่ 265 แล้วกัน 265 35 R18 นะครับ แต่ข้างหน้า 40 ข้างหน้านุ่มกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะ ก็ลองใส่ไปก่อนนะครับ โอเค เอาล้อคู่หน้าใส่ก่อน นี่ โอ้โห อย่างง่าย <laughs> อะไรจะง่ายขนาดนั้น โอเค มาถ่วงตะกั่วครับผม อ่ะ คู่หน้าใส่ ปึ๊บปั๊บ แล้วก็เอายางใส่ครับ แต่ก่อนเอายางใส่นะครับผม ต้องซื้อเจ้าตัวนี้มาก่อนนะครับ เป็น เขาเรียกตัวอะไรวะ ไปที่ริม เป็นตัวเขาเรียกว่า ตัวที่มันทำให้ล้อมันยื่นออกมานะครับ คือเราใส่ชุดแต่งที่มันตีโป่งยื่นออกมานะ เราจะต้องมีตัวนี้มาเสริมด้วยนะครับ ผมจะใส่ตัว 120 เลยไหม 120 มิลไปเลยอะ <coughs> นี่แล้วก็เอาล้อรถเราใส่ครับ เอา ใส่ได้ไหม อุ้ยยื่นไปว่ะ ยื่นไป 120 ยื่นไป ถอดก่อน ถอดก่อน 120 นี่น่ามาใส่ข้างหลังนะทุกคน แอะ แอะ <laughs> ใส่ดิ 120 งั้นเอาสัก 100 ครับล้อหน้า คู่หน้าใส่เป็น 100 นะครับ อ่ะ ลองผิดลองถูกกันได้นะครับผม ไหนดูดิ ยื่นออกมาประมาณนี้แหละกำลังดี มาถ่วงนี้ต่อ ต่อไปก็มาใส่ยางคู่หลังนะครับผม โอเค คู่หน้าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็มาทำคู่หลังกันต่อ ใส่ยาง ปึ๊บปั๊บ เอ๊ะวางอีกแล้ว หลายคนอาจจะ ไม่รู้นะครับว่าไอ้เครื่องนี้มันคืออะไร คือเครื่องนี้เขาจะหมุนล้อนะ แล้วก็ดูว่าล้อเรามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเท่ากันหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากันเนี่ย เขาจะเอาตะกั่วมาเหน็บไว้นะครับ มันจะทำให้ล้อเนี่ยมันมีสมดุลนะครับ ถ้าล้อไม่สมดุลเนี่ยเวลาขับมันจะ แบบ มันจะสั่นนั่นเองนะครับผม อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จสักทีนึงนะครับ มา ต่อไปก็เอารถไปเข้า โรงไอ้ที่ทำสีนะครับผม เรียกไม่ถูกแล้วกู <laughs> เอารถสีอะไรดีอ่ะ สีน้ำเงินไหม อุ้ย สีนี้แม่งสวยว่ะ สีเขียวเปล่า เฮ้ย ผมว่าผมชอบรถสีเขียวว่ะทุกคน มี advance ด้วยนะ เอาเขียวแบบ เขียวประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ แม็กครับผม สามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับ เอาสีอะไรดีอะ โอ้โห จะเป็นรถไอรอนแมนไปเลยเนี่ย ผมว่าแม็กสีนี้แหละกำลังดีครับ มีลวดลายด้วยเหรอ มีลวดลายด้วยครับ สามารถแต่งลวดลายได้นะ แต่มันมีลายสำเร็จไหมล่ะ <laughs> ประเด็นคืออยู่ตรงนั้นแหละ มันมีลายสำเร็จไหม ไอ้ตรงนี้เราเปลี่ยนชื่อได้วะ Yamatum ผมว่าเรื่องลายค่อยว่ากันแล้วกัน เรื่องลายนะครับ เสร็จละทุกคน และนี่คือ S15 ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปขึ้นไดโน่ก่อน โอ้531 แรงม้าครับ ที่ 8,500 รอบนะครับ แล้วก็ได้ torque อยู่ที่ 450 นิวตันเมตรที่ 4,300 รอบ นะครับผมโห เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว ดู stage ดิ อุ้ยเราแต่งของจะ stage 3 แล้วนะทุกคน เหลือแค่ เปลี่ยนอะไรเนี่ย fuel tank รู้สึกว่าจะเป็นถังน้ำมันนะครับผม เปลี่ยนถังน้ำมันแล้วก็อันนี้คืออะไรเหรอ performance brake disc แบบว่าเปลี่ยนเบรกใหม่อะนี่คือเราจะไป type 3 stage 3แล้วนะทุกคนนะเปลี่ยนเลยดีกว่า เปลี่ยนเบรกนะ เปลี่ยนเบรกแล้วก็เปลี่ยนถังน้ำมันนะครับผม โอ้ยผมว่าไปเอาไปขับก่อนดีกว่าเสียเวลา ไป เดี๋ยวเราเอารถเราไปลองดูนะครับ ดูซิว่ารถเรานี่ เป็นยังไงนะครับผมไปลองรถกันดูครับ ดูซิว่ารถเราจะวิ่งดีไหม โอ้ยฟังเสียงดิ โอ้โหเป็นไง ท่อโคตรดัง นี่ โอ้โหโห ดิฟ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  ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่ control เกมมันแปลกๆว่ะทุกคน นี่ไง steering limit อะไรนี้ปะ ผมว่า control เกมมันแปลกๆอ่ะมันยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> เอาตรงนะมัน พวงมาลัยมันหมุนช้ามาก ยังงงๆกับ control เกมนิดนึงครับ เนี่ยมันเหมือนไม่เลี้ยวให้เราเว้ย ดิฟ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  อ๋อเป็นไง เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ทุกคน แล้วรถเราโคตรแรงครับ เย้ ได้อยู่ได้อยู่ แวบ ดิบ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  แต่มันแปลกๆยังไงไม่รู้อะมันแปลกแบบบอกไม่ถูกอะ เอียด ผมว่าเกมมันเหมือนแบบเหมาะให้ไปเล่นจอยพวงมาลัยมากกว่านะ อันนี้ผมใช้จอย Xbox นะครับผม เย้ นี่รถดิฟรถดิฟถ่ายรูปได้ไหมวะโหถ่ายรูปไม่ได้ <laughs> 3 2 1 let's go โอ้ control รถมันแปลกๆอ่ะทุกคนเอาจริงนะ เย้ แวบ 3,000ครับผม 3 2 1 go โอ้ยแม่งโคตรยากเลยอะ แวบ โอเคครับ ผ่านไหม มีเฟลว่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Drift21 นะครับผมก็300กว่าบาทก็ลองไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับผม แต่ถามว่าถ้าเต็ม10ผมให้เท่าไหร่ผมให้แค่7นะครับ6ถึง7ก็ว่าได้นะเพราะว่ารถมีน้อยครับรถมีแค่3คันเองแล้วก็ระบบการดริฟมันแปลกๆครับมันแปลกมากนะทุกคนมันแปลกแบบแปลกไปเลยอ่ะต้องใช้จอยเล่นกะจะเอามาต่อจอยพวงมาลัยเล่นมันยังไงก็ไม่รู้นะครับ ต้องไปลองสัมผัสกันเอาเองนะทุกคน โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย See you again.